สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูอายในวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ของเราวันนี้นะคะ จะเรียนกันในเรื่องค.ร.น.ค่ะ ซึ่งค.ร.น.สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็น EP ที่2ซึ่ง EP ที่ 2 ของเรานะคะ ก็จะเป็นการหาค.ร.น.โดยวิธีการหารนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมคลิปก่อนนี้นะคะ เราเรียนกันไปแล้วโดยการหาค.ร.น.แบบ หาตัวคูณร่วม แล้วก็หาค.ร.น.แบบการแยกตัวประกอบนั่นเองนะคะ ยังจำกันได้ไหมนะ ดังนั้นวันนี้ค่ะนักเรียนเราจะมาหาค.ร.น.โดยใช้วิธีการหารค่ะ ซึ่งการหารของเรานะคะ ก็จะเป็นการหารสั้นนั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูกันเลยว่าการหาค.ร.น.โดยใช้วิธีการหารสั้นทำแบบไหนนะทำได้ยังไงนะคะ เรามาดูกันเลย ตัวอย่างแรกค่ะ พิจารณาการหาค.ร.น.ของ 54 และ 81 ดังนั้นเมื่อนักเรียนดูโจทย์แล้วนะคะ ว่าเขาต้องการให้นักเรียนหาค.ร.น.ของ 54 และ 81 นักเรียนก็มาตั้งหารได้เลย การตั้งหารในที่นี้ก็ตั้งหารสั้นได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกของเราเนาะ ก็เขียนตัว ตั้งได้เลยนะคะ ก็คือโจทย์นั่นเอง 54 และ 81 เมื่อเราเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนตัวตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหาตัวมาหารนะคะ ซึ่งตัวมาหารของเราเนี่ยค่ะ ในการหาค.ร.น.ไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะที่มาหารเท่านั้นนะคะ นักเรียนสามารถนำจำนวนไหนก็ได้ที่มาหารแล้วสามารถหารลงตัวนะคะ ดังนั้นข้อนี้ค่ะครูอายนำ3มาหาร เรามาดูกันเลยนะคะว่า 3 หาร 54 และ 81 ได้เท่าไหร่กัน ในการหารถ้านักเรียนไม่สามารถที่จะหารทั้งจำนวนได้หรือท่องแม่สูตรคูณไปไม่เจอนะคะ นักเรียนสามารถหารทีละตัวได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่น3 หาร 5 3 อะไรได้ใกล้เคียง 5 นั่นเอง 3 1 3ดังนั้นเมื่อเราได้ใกล้เคียง 5 ก็คือ 3 1 3 เราจะนำ 5 ไปลบกับ 3 นะคะ แล้วก็เหลือเศษ 2 ใช่ไหม ดังนั้นเราก็นำ 2 มาใส่ที่หน้าเลข 4 ซึ่ง เราก็จะรวม 2 และ 4 ของเราเป็น 24 ไปเลยนะคะ ดังนั้นเราก็หาร 3 ได้เลยค่ะ 3 หาร 24 ได้เท่าไหร่นะก็จะได้ 8 นั่นเอง เห็นไหมคะ นี่คือการทบทวนการหารสั้นเนาะ ค่อยๆทำค่ะนักเรียนหลายคนอาจจะบอกครูอายว่า ไม่ค่อยถนัดการหารเลย ดังนั้นเราค่อยๆทำนะคะ ดังนั้นต่อไปค่ะ เมื่อ 54 เราหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาหาร 81 ต่อค่ะ ดังนั้น 3 หาร 8 อะไรใกล้เคียง 8 ที่สุดนะ 3 คูณอะไรใกล้เคียง 8 ที่สุดก็คือ 3 2 6 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 8 ลบ 6 เหลือเศษ 2 เราก็นำมาเขียนไว้ได้แบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นก็จะรวมกันเป็น 21 3 อะไรได้ 21 นะ ลองตอบกันสิคะ ก็ 3 7 21 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนสังเกต 18 และ 27 ยังสามารถที่จะมีตัวมาหารและสามารถที่จะหารลงตัวได้อีกใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ตั้งหารต่อไปเลยค่ะ โดยที่ครูอายจะเอา 3 มาหารค่ะนักเรียน 3 อะไรได้ 18 นะ ก็ 3 6 18 เขียนได้เลยค่ะ แล้ว 3 อะไรได้ 27 คะ3 9 27 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนลองสังเกตซิว่าเราจะพอหรือยัง ดังนั้น 6 และ 9 ยังมีตัวมาหารได้ลงตัวนั่นเองนะคะ ก็คือแม่ 3 นั่นเอง ครูอายก็นำ3มาหาร 6 ก็จะได้ 2 แล้วก็ 3 หาร 9 ก็จะได้ 3 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนลองสังเกตซิ 2 และ 3 สามารถที่จะหารต่อได้อีกไหม ดังนั้นถ้านักเรียนบอกว่า 2 และ 3 มันไม่สามารถที่จะหารต่อได้แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นจำนวนเฉพาะ มันจะมีแค่ 1 และตัวมันเองที่จะหารได้ลงตัวใช่ไหม ดังนั้นเราก็พอแค่นี้ค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนพอนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้2เส้นเพื่อที่จะบ่งบอกว่าหยุดพอแค่นี้นั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนคะก่อนอื่นเราหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไม่ใช่เสร็จแค่นี้นะ เพราะว่าเท่าที่ครูอายตรวจการบ้านหลายคนนะคะ หารมาให้ครูอายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แค่นั้นแหละ ก็ไปทำข้อใหม่เรื่อยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องสรุปมาให้ครูอายด้วย สรุปในที่นี้นะคะ ครน.มาดูกันนะคะ ครน.ของ 54 และ 81 คือ ทีนี้เราก็จะต้องหาตัวที่เราหารเนี่ยมาคูณกันใช่ไหม ซึ่งการหาครน.ค่ะ จะแตกต่างจากหรม.ยังจำได้ใช่ไหมคะ วิธีการหารของหรม.ครูอายบอกว่าให้เอาเป็นรูปตัว i ใช่ไหม นำจำนวนมาคูณกันเป็นรูปตัว i แบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ครูอายทบทวนการหาหรม.ก่อนเนาะ แบบนี้ใช่ไหม แต่การหาครน.นักเรียนขาจะแตกต่างมันจะมีจุดแตกต่างคือเราจะนำเป็นรูปตัว L ค่ะ หรือจะเป็นถุงเท้าก็ได้นะคะ เผื่อ teacher สอนเป็นถุงเท้าใช่ไหมอาจจะเป็นถุงเท้าหรือเป็นตัว L นั่นเองนะคะ ก็คือเราจะนำตัวที่ครูอายทำเป็นสีแดงเนี่ยค่ะ ที่ทำเป็นรูปถุงเท้าหรือรูปตัว L เนี่ยค่ะ มาคูณกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นมันก็จะได้เป็น3คูณ3คูณ3 คูณ2คูณ3ก็คือเรานำทุกตัวที่เราหารแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยค่ะตัวที่เรานำมาหารและผลลัพธ์เนี่ยมาคูณกันนั่นเองนะคะโดยเราคูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้วคำตอบมันก็จะเป็นค.ร.น.ของเรานั่นเองนะคะซึ่ง ผลลัพธ์ที่ครูอายนำมาคูณกันเรียบร้อยแล้วนะคะครูอายก็จะได้เท่ากับ162ค่ะ162แสดงว่าค.ร.น.ของ54และ81เท่ากับ162ค่ะนักเรียนเห็นไหมนักเรียนก็สามารถสรุปตอบให้ครูอายได้เลยตอบตอบได้เลยนะคะตอบตอบ ว่ามันคือ162เลยก็ได้ค่ะเห็นไหมไม่ยากเลยดังนั้นเวลาที่ทำการบ้านส่งครูอายนะคะอย่าแสดงแค่การหารมาให้ครูอายดูนะสรุปให้ครูอายด้วยนั่นเองนะคะทีนี้ ครูอายจะ บอกเทคนิคเพิ่มว่าเอ๊ะ คำตอบของเราได้162ถูกหรือเปล่านะ ดังนั้นนักเรียนคะเรามีวิธีการ ตรวจคำตอบหรือวิธีการดูซิว่าเราเนี่ยทำค.ร.น.ของเราเนี่ยถูกหรือไม่นะคะก็คือการที่นักเรียนเนี่ยนำโจทย์ของเราหรือ54และ81ของเราเนี่ยค่ะมาหาร162นี่เดี๋ยวแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็น162หาร54แล้วก็162หาร81เพื่อที่จะเช็คว่า162ของเราเนี่ยค่ะเป็นค.ร.น.ที่ถูกต้องจริงๆหรือไม่นั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อครูอายหารกันมาได้แล้วนะคะมันก็จะได้เป็น2และ3ตามลำดับกันเห็นไหมคะมันก็จะเป็นตัวที่เราหารเสร็จออกมาแล้วเห็นไหมก็แสดงได้ว่า เมื่อเราหารแล้วมันตรงกับตัวที่เราพอตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยแสดงว่า162ของเราค่ะนักเรียนเป็นค.ร.น.ของ54และ81นั่นเองนี่คือวิธีเช็คคำตอบนะคะดังนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมเรามาดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่2ของครูอายนะคะเป็นการพิจารณาหาค.ร.น.ของ60 96และ80ขอโทษทีค่ะค.ร.น.ของ60 96และ48นั่นเองนะคะซึ่งข้อนี้เป็น3จำนวนแล้วนะคะลักษณะการทำไม่ยากเลยทำเหมือนกันเลยค่ะแต่แค่มันเพิ่มจำนวนใช่ไหม ตั้งหารเลยเนาะเป็นหารสั้นเลยค่ะ อาจจะขีดยาวนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีตัวตั้ง3จำนวนใช่ไหมก็เขียนเลย60 96 แล้วก็ 48 ในการที่เราจะหาตัวมาหารนั้นจะเป็นจำนวนอะไรก็ได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นครูไอนำ6มา นำ6มาหารเลยนะคะ ดังนั้น 6 อะไรได้ 60 นะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ก็คือ 10 นั่นเอง แล้ว 6 อะไรได้ 96 นะ ดังนั้นนักเรียนไม่สามารถที่จะแบบวิท่องแม่สูตรคูณไปไม่เจอเลยว่าท่องได้แค่6คูณ12 ได้เท่าไหร่ใช่ไหม ดังนั้นก็หารทีละตัวเลยค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ 6 หาร 9 6 อะไรได้ใกล้เคียง 9 ที่สุด ดังนั้นก็ 6 1 6 9 ลบ 6 ก็จะเหลือ 3 ใช่ไหมคะ 9 ลบ 6 ก็จะเหลือ 3 ดังนั้น มันก็จะรวมกันเป็น 36 แล้วนั่นเองใช่ไหม ก็จะได้เป็นอะไรคูณกันแล้วได้ 36 ก็คือ 6 อะไร 6 คูณกับอะไรได้ 36 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น 6 คูณ 6 ไม่ยากเลย ดังนั้น 6 อะไรได้ 48 นะ ก็ 6 คูณ 8 ได้ 48 ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ดังนั้นมันยังสามารถที่จะหารต่อได้อีกค่ะ นักเรียนก็ทำเครื่องหมายหารให้ครูอายด้วยนะคะ แล้วก็หาจำนวนที่มาหารต่อ มันเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลย ใช้ 2 ก็ได้ค่ะนักเรียน ถ้ามันเป็นเลขคู่นะคะ ดังนั้น 2 อะไรได้ 10 นะ ก็ 2 5 10 ค่ะ 2 อะไรได้ 16 นะ 2 8 16 ค่ะ แล้ว 2 อะไรได้ 8 ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ก็คือ 2 4 8 นั่นเอง ดังนั้นมันยังสามารถที่จะหารได้อีกนั่นเองนะคะ เราก็จะหาจำนวนอะไรก็ได้ที่จะนำมาหารทั้ง 3 จำนวนลงตัว แต่ทีนี้นักเรียนคะ เรา พบว่า มันไม่สามารถที่จะหารได้ทั้งหมด 3 จำนวนลงตัวใช่ไหม เพราะว่าถ้านักเรียนนำ4มานำ4มา นักเรียนก็จะหารได้แค่ 8 และ 4 ใช่ไหม แต่ 5 ไม่สามารถที่จะหารได้ เนื่องจาก 4 ไม่สามารถหาร 5 ได้นะคะ แล้วก็หารไม่ลงตัวนักเรียน ครน.ไม่เป็นไรค่ะ ครน.ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเราจะหารอย่างน้อยเนี่ย 2 จำนวนขึ้นไป คือลงตัว 2 จำนวนขึ้นไปค่ะ ดังนั้นเมื่อเราหา 4 มา เราสามารถหาร 8 หาร 4 ลงตัว หาร 5 ไม่ลงตัวไม่เป็นไร แล้วก็เขียนไว้เหมือนเดิม เห็นไหมคะ จำไว้นะ เราครน.ของเราเนี่ยค่ะ สามารถที่จะนำจำนวนอะไรก็ได้ที่สามารถหารได้ลงตัวตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปนะคะ ดังนั้น 4 หาร 5 ไม่ได้ เขียน 5 เหมือนเดิม ดังนั้น 4 หาร 8 อะไรนะ 4 อะไรได้ 8 นะ ก็ 4 2 8 แล้วก็ 414 นั่นเอง ทีนี้นักเรียนดูค่ะ 5 2 และ 1 เอ๊ะ ไม่มีอะไรที่จะสามารถประหารได้ลงตัว 2 ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นมันก็จะพอแค่นี้ เราก็ขีดเส้นใต้ ไว้เลยเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราจะพอแค่นี้นั่นเองนะคะ ดังนั้น เมื่อหารเสร็จแล้วค่ะนักเรียนอย่าลืมสรุปให้ครูอายนะคะ ก็คือ ครน.ของ 60 96 และ 48 คือในที่นี้นะคะ เราก็จะนำตัว ผลลัพธ์ 5 2 1 แล้วก็ตัวที่นำมาหารใช่ไหมคะ ก็คือการที่เรานำมาเป็นรูปตัว L นั่นเอง เราขีดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถนำทุกตัวมาคูณกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็น6คูณ2คูณ4คูณ5คูณ2แล้วก็คูณ1ซึ่ง1ไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า คูณ1ตัวอะไรคูณจำนวนอะไรคูณ1ก็จะได้1ใช่ไหมคะ ดังนั้นอาจจะเขียนไว้ก็ได้เผื่อแบบนำมาทุกตัวใช่ไหมคะ ดังนั้น เราก็นำทุกตัวมาคูณกันค่ะนักเรียน ทุกตัวมาคูณกันได้แล้วนะคะ สรุปได้แล้วว่าคำตอบข้อนี้ครูอายคูณเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าได้ 480 นั่นเอง ดังนั้นสรุปเลยค่ะ ครน.ของข้อนี้นะคะ นักเรียนสามารถตอบได้เลยค่ะว่ามันมีค่าเท่ากับ 480 นั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ มันมีแค่เทคนิคอย่างเดียวคือนำตัวหารแล้วก็ผลลัพธ์มาคูณกันนั่นเองนะคะ ทั้งหมดเลยมันก็คือนำมาให้เป็นรูปตัว L แบบนี้นั่นเองนะคะมีตัวอย่างข้อสุดท้ายค่ะ ซึ่งตัวอย่างข้อสุดท้ายของเรานะคะ จะมีอยู่ในหน้า 25 ค่ะ จะเป็นข้อ 4 นะคะ ครูอายนำมาเฉลย 1 ข้อเพื่อที่จะให้นักเรียนฝึกทำเองอีก 3 ข้อนั่นเองนะคะสำหรับการบ้านเนาะเรามาดูกันค่ะว่า ข้อ 4 ในหน้า 25 ในแบบฝึกหัดของนักเรียน จะทำยังไงกันนะพิจารณาการหาครน.ของ 88 132 และ 154 ค่ะ ไม่ยากเลยนักเรียนก็นำมาตั้งหารได้เลยค่ะ 88 132 แล้วก็ 154มัน ดังนั้นนักเรียนคะเราจะนำจำนวนอะไรมาหารก็ได้นะคะในที่นี้มันเป็นเลขคู่ทั้ง3จำนวนถ้าเป็นเลขคู่ทั้ง3จำนวนเราสามารถนำ2มาหารได้ลงตัวทั้งหมดแน่เลยนั่นเองนะคะดังนั้นครูไอก็นำ2มาหาร88 132และ154นั่นเองนะคะซึ่ง2หาร88 2อะไรได้8ก็2 4 8 2อะไรได้8ก็2 4 8เห็นไหมคะไม่ยากเลยหารทีละตัวได้เลยค่ะอย่ากังวลนะเวลาที่นักเรียนเจอจำนวนเยอะๆอุ้ยทำไม่ได้แน่เลยยากแน่เลยนักเรียนค่อยๆทำค่ะไม่ยากนั่นเองนะคะดังนั้น2หาร1ไม่ได้เราขยับมาเป็น13 2อะไรได้ใกล้เคียง13ที่สุดก็2 6 12เหลือเศษ1ดังนั้นก็2 6 12นั่นเอง ตัวต่อไปค่ะก็คือ2หาร154 2หาร1ไม่ได้ขยับมาเป็น15ค่ะ2อะไรได้ใกล้เคียง15ที่สุดนะ ก็2 74ใช่ไหมคะเหลือเศษ1ค่ะดังนั้นเหมือนกันเลยก็เป็น2 74ดังนั้นจะได้ผลลัพธ์เป็น44 66 77ตามลำดับนั่นเอง จากการสังเกตนักเรียนมีตัวที่มาหารลงตัวแน่นอนค่ะดังนั้นเราก็ทำเครื่องหมายต่อไป มันก็จะได้มันเป็นเลขแบบนี้นักเรียนนำแม่11มาได้เลยค่ะ11อะไรได้44นะก็11 4 44 11อะไรได้66นะก็11 6 66ใช่ไหมคะแล้วก็11อะไรได้77นะก็11 7 77ดังนั้นเราสามารถที่จะหารต่อได้อีกไหมคะนักเรียนลองสังเกตสิ สามารถที่จะนำจำนวนอะไรมาหารได้ลงตัวทั้ง3จำนวนหรือ2จำนวนขึ้นไปได้ไหมคะ ได้แน่นอนนั่นเองนะคะเพราะว่า มันมี4และ6มันต้องมี2หารลงตัวแน่นอนนะคะดังนั้นนักเรียนไม่จำเป็นว่าเฮ้ยครูอายหนูพอแค่นี้ได้ไหมนะคะถ้าพอแค่นี้หนูผิดแน่นอนค่ะเพราะว่ามันยังสามารถที่จะหาร4และ6ได้ดังนั้นถ้ามัน2จำนวนขึ้นไปนักเรียนสามารถที่จะหารต่อได้อีกเลย2อะไรได้4ก็2 2 4และ2อะไรได้6ก็2 3 6 แล้ว 2 อะไรไม่หาร 7 ไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นเราก็ดึง 7 ลงมาปกติเลยนะคะ ทีนี้ดูซิมีตัวที่นำมาหาร ได้ลงตัวทั้ง 2 จำนวนขึ้นไปหรือเปล่าถ้าไม่มีนักเรียนก็ขีดเส้นได้เลยค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่า2 3 และ 7 เป็นจำนวนเฉพาะทั้ง 3 ตัวไม่มีตัวไหนที่จะหารลงตัวได้แล้วนอกจาก 1 และตัวมันเองนะคะดังนั้นเมื่อเราทำวิธีการหารเสร็จเรียบร้อยค่ะเขียนสรุปให้ครูอายหน่อยนะสรุปครน.ของ 88 132 และ 154 คือ ในที่นี้นะคะเราก็นำ ทำเป็นรูปตัว L เลยค่ะแล้วก็นำจำนวนในรูปตัว L ของเรามาคูณกันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนก็จะมี2คูณ11คูณ2คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ7ทีนี้พอนักเรียนเขียนได้แบบนี้นักเรียนก็คูณกันปกติเลยค่ะซึ่งเมื่อคูณกันเรียบร้อยแล้วนะคะครูอายได้คำตอบเป็น 1,848 ค่ะ 1,848 ก็คือครน.ของ 88 132 และ 154 นั่นเองนะคะสรุปให้ครูอายได้เลยนะคะตอบตอบได้เลยค่ะ ก็คือ100ขอโทษทีค่ะ 1,848 เห็นไหมคะไม่ยากเลยเนาะในวิธีการหารนะคะจะทำลักษณะคล้ายๆกับหรม.ที่เราเรียนกันไปแล้วแต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเราจะนำตัวที่นำมาคูณหาครน.เนี่ยจะเขียนให้อยู่ในรูปตัว L ใช่ไหมเราจะนำรูปตัว L ของเราเนี่ยค่ะมาคูณกันทั้งหมดใช่ไหม ดังนั้นนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมีการบ้าน ซึ่งการบ้านของเรานะคะจะอยู่ในหน้าที่ 25 ค่ะหน้าที่ 25 จะเป็นการหาครน.ของจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะโดยใช้วิธีการหารนะมีทั้งหมด 4 ข้อค่ะแต่เมื่อกี้ครูอายเฉลยไปแล้ว 1 ข้อนะคะก็คือข้อที่ 4 ดังนั้นนักเรียนจะทำเพิ่มอีก 3 ข้อนั่นเองนะคะยังไงลองฝึกทำกันนะคะสำหรับวันนี้ครูอายก็จะขอจบครน.โดยใช้วิธีการหารเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ